สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการเล่าพระคำนะครับสำหรับซีรีส์ปัญญาจากสุภาษิต วันนี้เราเดินทางมาถึงบทที่ สิบสอง กันแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าบทนี้เนี่ยพูดเรื่องสติปัญญาได้แบบตรงไปตรงมาแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยครับ เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่า เอออะไรกันแน่ที่ใช้วัดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีสติปัญญาจริง ๆ บางทีเราอาจจะนึกถึงความฉลาด ไอ คิว สูงๆ หรือความสามารถพิเศษใช่ไหมครับ แต่ในมุมมองของพระคัมภีร์ บอกเลยว่าคำตอบอาจจะทำให้เราต้องกลับมามองเรื่องนี้ใหม่เลยล่ะครับ และนี่คือคำตอบครับ สุภาษิตบทที่ สิบสอง เปิดมาข้อแรกก็จัดให้เลย ผู้ที่รักคำสั่งสอนก็รักความรู้ ส่วนผู้ที่เกลียดชังคำตักเตือนก็โง่เขลา โอ้โห เป็นประโยคที่ต้องบอกว่าทั้งแรงทั้งตรงแล้วก็ชัดเจนสุดๆเลยนะครับ และนี่แหละครับคือแก่นของทั้งบทนี้เลย ปัญญาเนี่ยมันเริ่มต้นที่ใจที่พร้อมจะเรียนรู้ครับ จุดเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าชีวิตเรามาถึงทางแยกสำคัญเลยนะครับ คือมันเป็นจุดที่เราต้องเลือกว่าจะไปซ้ายหรือขวา จะเปิดใจรับฟังคำสอน หรือว่าจะปิดประตูใส่เลย ซึ่งการตัดสินใจตรงนี้แหละครับ ที่จะกำหนดเส้นทางชีวิตทั้งหมดของเราต่อจากนี้ไป ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ คือพระคัมภีร์เนี่ยแยกให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนแบบสุดๆเลย คนที่รักคำสอนก็คือคนที่รักความรู้นั่นเอง คือคนที่ยอมรับว่าตัวเองไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ในทางกลับกัน คนที่เกลียดคำตักเตือน ในมุมของพระคัมภีร์ก็คือคนโง่เขลา เพราะอะไร เพราะเชื่อว่าวิธีของตัวเองถูกเสมอ แล้วก็ต่อต้านการถูกสอน จะเห็นได้เลยนะครับว่าปัญญาในแบบของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ว่าใครไม่เคยทำพลาด แต่วัดกันที่ท่าทีของใจ ว่าใครที่พร้อมจะแก้ไขและเติบโตขึ้น แล้วพอเราเลือกทางที่ถูกต้อง คือการมีใจที่พร้อมจะเรียนรู้เนี่ยนะครับ ผลที่ตามมาก็คือความมั่นคงในชีวิตนั่นเองครับ เหมือนที่ข้อ สาม บอกไว้เลยว่า รากของคนชอบธรรมจะไม่ถูกถอน คือชีวิตที่สร้างอยู่บนความจริงนะครับ ต่อให้เจอพายุอะไรเข้ามา ก็จะไม่สั่นคลอนง่าย ๆ โอเค ทีนี้พอเรามีทัศนคติแบบนี้เป็นพื้นฐานแล้วเนี่ยคำถามคือ แล้วในชีวิตจริงล่ะ มันจะแสดงออกมาในรูปแบบไหน สุภาษิตก็ฉลาดมากครับ หยิบเอาสองเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุดมาพูดเลย นั่นก็คือเรื่องที่บ้านกับเรื่องที่ทำงาน อย่างในข้อที่สี่เนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เห็นภาพมากๆเลยว่าภรรยาที่ดีเป็นมงกุฎของสามี ส่วนภรรยาที่ทำให้ขายหน้าเป็นความผุกร่อนในกระดูกของเขา ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่การจะบอกว่าใครดีกว่าใครนะครับ แต่เป็นการชี้ให้เราเห็นความจริงที่สำคัญมากๆว่า คนที่ใกล้ชิดเราที่สุดน่ะมีอิทธิพลกับเรามหาศาลเลย เขาสามารถเป็นเหมือนมงกุฎที่เชิดชูเรา หรือในทางกลับกันก็เป็นเหมือนเนื้อร้ายที่กัดกินเราจากข้างในได้เลย พอมาถึงเรื่องการทำงานบ้าง โอ้โห สุภาษิตก็สอนได้คมคายเหมือนกันนะครับ คือสอนกันแบบชัดๆเลยว่า พระเจ้าให้คุณค่ากับความขยันหมั่นเพียร ความมีวินัย มากกว่าภาพลักษณ์ภายนอก คนที่ลงมือทำงานจริง ๆ จังๆ แม้จะดูเป็นคนธรรมดา แต่ก็มีกินมีใช้ ซึ่งมันดีกว่าคนประเภทที่ทำตัวโอ้อวด ดูเหมือนสำคัญ แต่จริงๆ แล้วข้างในกลับว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย สิ่งนี้มันสะท้อนให้เราเห็นนะครับว่า ความมั่นคงที่แท้จริงอ่ะ มันมาจากความพยายามที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ที่เราพยายามสร้างขึ้นมา แล้วถ้าจะให้ชี้ไปเลยว่าอะไรคือสัญญาณอันดับหนึ่งที่บ่งบอกว่าคนคนนั้นมีปัญญาจริง ๆ ผ่านการกระทำคำตอบก็คือสิ่งนี้ครับ การควบคุมอารมณ์ พอเรามาดูการเปรียบเทียบในข้อ สิบห้า กับ สิบหก นะครับ โอ้โห ภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลย คนมีปัญญาจะรับฟังคำแนะนำรู้จักมองข้ามคำดูถูก แล้วก็จัดการกับความโกรธของตัวเองได้ แต่ในขณะที่คนโง่เขลาจะคิดว่าทางของตัวเองถูกเสมอ พอมีอะไรมากระทบนิดหน่อยก็จะระเบิดอารมณ์ออกมาทันที เห็นไหมครับว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าโกรธหรือไม่โกรธนะครับ เพราะคนฉลาดก็โกรธเป็น แต่คนที่มีปัญญาจริง ๆ คือคนที่รู้ว่าจะจัดการกับความโกรธของตัวเองยังไงต่างหาก เอาละครับ ทีนี้เรากำลังจะเข้าสู่ประเด็นที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของสุภาษิตบทที่ สิบสอง เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของพลังแห่งคำพูดครับ เสียงที่ออกมาจากปากของเรานี่แหละครับ คือสิ่งที่สามารถสร้างหรือทำลายทุกอย่างบนเส้นทางชีวิตของเราได้เลย ในข้อที่ สิบแปด เนี่ยใช้ภาพเปรียบเทียบที่โอ้โหทรงพลังมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าคำพูดพล่อยๆ ทิ่มแทงเหมือนดาบ แต่วาจาของคนเฉลียวฉลาดก็เยียวยารักษา ชัดเจนเลยนะครับว่าคำพูดของเรามีสองหน้าที่ เป็นได้ทั้งอาวุธที่สร้างบาดแผลลึกกับคนอื่น และในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องมือที่ใช้เยียวยารักษาและฟื้นฟูจิตใจได้เหมือนกัน แล้วมันก็มีข้อคิดที่ลึกซึ้งมากๆ ซ่อนอยู่ในข้อนี้ด้วยนะครับ คือ คนฉลาดน่ะไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่ตัวเองรู้ เขารู้จักจังหวะว่าเมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรเงียบ แต่คนโง่เขลากลับอดไม่ได้ที่จะต้องป่าวประกาศทุกคำคิดออกมา ซึ่งหลาย ๆ ครั้ง มันก็กลับกลายเป็นการเปิดเผยความไม่รอบคอบของตัวเองให้คนอื่นเห็นซะอย่างนั้น ทีนี้หลังจากที่เราได้เห็นการเลือกต่างๆ แล้วก็ผลของมันในชีวิตประจำวันกันไปแล้วนะครับ สุภาษิตบทนี้ก็จะพาเราไปดูบทสรุปสุดท้าย คือปลายทางของเส้นทางสองเส้นนี้ และขอย้ำเลยนะครับว่าทางสองเส้นนี้ไม่ได้จบลงที่เดียวกัน สำหรับเส้นทางแรกนะครับ ปลายทางของมันก็ชัดเจนและเรียบง่ายมากๆ นั่นคือทางของคนชอบธรรม ซึ่งพระคัมภีร์ให้คำสัญญาไว้เลยว่า ปลายทางนั้นจะนำไปสู่ชีวิตครับ แต่มันก็มีอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งจุดหมายปลายทางนี่ โอ้โห แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ นั่นคือทางของคนอธรรม ที่ปลายทางของมันก็นำไปสู่ความพินาศ เป็นภาพที่น่ากลัวนะครับ แล้วก็ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนการเลือกเดินในแต่ละวันของเราอย่างจริงจังเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ สิ่งที่เล่าพระคำอยากจะเน้นย้ำมากๆเลยก็คือว่า สุภาษิตทั้งบทที่เราเพิ่งคุยกันไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ลิสต์ของกฎข้อห้ามหรือข้อบังคับนะครับ แต่มันคือเสียงของพระเจ้าที่กำลังตรัสกับเราด้วยความรักและความห่วงใยจริง ๆ ใช่เลยครับ หัวใจหลักของการทำความเข้าใจในวันนี้ก็คือการมองว่า ปัญญาที่เราได้รับจากพระธรรมสุภาษิตเนี่ย มันคือเสียงของพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรัก ที่กำลังชี้ทางให้เรา ให้เราเดินออกจากทางที่จะนำไปสู่ความเจ็บปวด แล้วก็เดินเข้าสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์แท้จริง งั้นเรามาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญจากสุภาษิตบทที่ สิบสอง กันอีกสักรอบนะครับหนึ่งเลยก็คือทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ใจที่พร้อมจะเรียนรู้นะครับ แล้วท่าทีนี้แหละมันจะแสดงออกมาเป็นการกระทำคือความขยันที่มีค่ามากกว่าภาพลักษณ์ภายนอก และการควบคุมอารมณ์ซึ่งเป็นเครื่องหมายของวุฒิภาวะที่แท้จริง แล้วก็อย่าลืมเรื่องพลังของคำพูดนะครับ ที่สามารถเยียวยาหรือทำร้ายได้ เพราะทุกๆการตัดสินใจของเราเนี่ยมันกำลังพาเราเดินไปบนทางใดทางหนึ่งอยู่เสมอ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้เราทุกคน ได้กลับไปลองคิดทบทวนกับตัวเองดูนะครับว่า การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันของเรา มันกำลังนำพาชีวิตของเราไปบนเส้นทางไหนกันแน่ ก็ขอให้เรายังคงเปิดใจรับฟังเสียงของพระเจ้าต่อไปนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดการเรียนรู้ปัญญาดีๆ แบบนี้จากพระคัมภีร์ ก็อย่าลืมกดติดตามรายการเล่าพระคำไว้นะครับ สำหรับซีรีส์สุภาษิตในตอนต่อไป แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ